อ่าอ๊ะอายค่ะพูดถึงอ่าคอลเลคชันอะไรวันนี้
วันนี้ครับ
ค่ะ
คอลเลคชันใหม่ของ Uniqlo เป็นยังไงบ้างวันนี้
เออคอลเลคชันใหม่
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่งานนี่นะคะ เปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของ Uniqlo ค่ะ For Winter ค่ะ ก็สนุกสนานค่ะ เพราะว่าครั้งนี้เราก็มีหลาย ๆ ห้องให้ทุกคนได้มาเดินชมกันค่ะ
อ่าอย่างแฟชั่นของอ๊ะอายในวันนี้ยังไงคะเออชุดที่ใส่
เรา ชุดที่เราใส่วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ลุคของหนูลุคของหนูจะเป็นอยู่ในธีมอ่า winter ค่ะ
อ่า
ซึ่งก็จะเป็น Upstate Weekend ด้วย ก็คือจะเป็นการที่เราได้ไปเที่ยววันหยุดสุดสัปดาห์ที่สถานที่ธรรมชาติ แล้วก็มีความอากาศหนาวๆหน่อย แต่ก็ยังอบอวลไปด้วยความอบอุ่นอุ่นใจ
ต้องแบบว่ามีความพิเศษตรงไหนได้บ้างเสื้อต้องหนาหน่อยหรือจะเบาสบายได้ยังไง
พิเศษเยอะเลยค่ะ
เออ
ทุกจุดเฮ้ย
อ่า
เอ้ย
อันอันนี้อันนี้หนูขอ item พิเศษของหนูนะคะ เป็นแจ็คเก็ตผ้าลูกฟูกค่ะ
อ่า
มันเท่มากสำหรับหนู ถ้าเราอยากพับแขนเสื้อขึ้นมาก็เป็นลูกฟูกได้ หรือว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตข้างในก็จะเป็นผ้า flannel ค่ะ ก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตผ้า
อ่า
flannel ที่เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวคอลเลคชันนี้อย่างเต็มรูปแบบเลยอ่า
เออ เดี๋ยวลูกนี้
เก๋ค่ะ
เป็นยังไงคะชอบไหมคะชื่นชอบไหมคะ
ชอบค่ะ เอาดีหนูเดินเข้างานนี้หนูสนุกมาก
อ๋อ
อืม
หนูจิ้มแหละ <laughs> หนูมีการแอบเล็งแล้วว่าเฮ้ยสิ่งนี้สวยนะ
ดู <laughs> จิ้มแหละ
มันเป็นสไตล์เราด้วยไหมชุดของ Uniqlo
ก็เยอะนะคะ จริงๆในตู้หนูนี่ Uniqlo เยอะอยู่แล้ว ยิ่งมาร่วมงานกับ Uniqlo ยิ่งเยอะค่ะ
เราชอบอะไรที่สุดของ Uniqlo คะ
<laughs> หนูชอบพวกคาร์ดิแกนค่ะ
อืม
หรือว่าจะเป็นแบบเป็นเสื้อ outer อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเยอะหน่อย เพราะว่ามัน mix and match ง่าย
อืมใส่ได้ทุก โอกาสอย่างนี้ป่ะ
ใช่ ถ้าสมมุติว่าเราแบบไปเที่ยวอากาศหนาวๆมันก็ตอบโจทย์ เขาก็จะมีแบบคอลเลกชันที่สามารถให้ความอบอุ่นเราได้ หรือว่าอย่างคอลเลกชันที่แบบเขาให้ความสะดวกสบายแบบเราใส่ไปซ้อมเต้นใส่ไปทำ activity อะไรอย่างงี้ก็มีค่ะ
อืมแล้วของเขาก็มีแบบหลายๆแบบเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้ากางเกง
ใช่ มีหมวก มีถุงเท้าด้วยถุงเท้าหนูเยอะมากเหมือนกัน
อืมทุกอย่าง
<laughs> ของ Uniqlo
ของหนูเป็นสายแฟร์ด้วยไหมลูกถือว่าเป็นสายแฟร์คนหนึ่งไหมหรือว่ายังไง
สายแฟร์เหรอคะ เฮ้ยเอาจริงๆ หนูก็อยากจะเติบโตเป็นสายแฟร์บ้าง แต่ Uniqlo ก็ให้เราได้
อ่า
Uniqlo ก็มีความแฟชั่นที่แบบว่าเอามา mix and match แบบเก๋ๆ มีการใส่เลยง layer อะไรใด
อืม
ปกติถ้าถ้าจะแต่งตัวทีนี้ต้องแบบว่ามีใครช่วยคอยดูไหมคะเอ๊ะอันนี้หรือสอบถามอะไร
ๆ เอาจริงๆ ก็แอบส่องจากทางแบบ Uniqlo เนี่ยแหละค่ะ ใช่ ตอบโจทย์ Gen Z
อ่า
อ่า
ยังซีอยู่นะเจนซี
เอ้ยอันนี้ วาย ทู เค
เอาฝาก
เอาฝากเนาะ
คอลเลคชันใหม่ของ Uniqlo ค่ะ
ค่ะ ก็ฝากคอลเลกชันใหม่ของทาง Uniqlo ด้วยนะคะ For Winter นะคะ ก็สามารถเลือกชมได้ สนุกสนานค่ะ เป็นการแต่งตัวอย่างสนุกสนาน
อืมราคาจับต้องได้ด้วยเนาะ
แต่ต้องได้ค่ะ แน่นอน
อ้าวพูดถึงอัปเดตงานของวงล่าสุดก็ซิงกงซิงเกิลรัว
อ่ะ
นึกก่อนโอ้โหหลายงาน
ใช่ค่ะ
<laughs> กำลังคิดอยู่
ล่าสุดมีอัลบั้มไปค่ะอัลบั้มชื่อว่า
เออ
Glow ค่ะ มีทั้งหมด ห้า เพลงทุกคนเข้าไปฟังกันเยอะๆนะคะ support ผู้หญิง เจ็ด คนด้วยนะคะ
พูดถึง โฟร์ อีฟ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้กี่ปีแล้ว
ห้า ปีค่ะ โฟร์ อีฟ อยู่ด้วยกันมา ห้า ปีแล้ว ถ้าสมมติว่ายังไม่รวมตอนที่แบบเป็น trainee ฝึกด้วยกันมา หนึ่ง ปี
เป็นยังไงบ้างกับห้าปี
ห้าห้าเออรีวิวห้าปีของหนูดิ ว่าเป็นยังไงบ้างของวง
ของวง
อยู่ด้วยกันอย่างสบายใจค่ะ สบายใจมาก แล้วก็ เหมือนเรา อยู่ด้วยกันเยอะมากแบบเจอหน้ากันเกือบทุกวันเลย วันที่ไม่เจอกันก็คือจะรู้สึกแปลกไปเลยอะค่ะ เหมือนแบบไม่มีเพื่อน
รู้สึกว่าเราแบบเติบโตขึ้นไหมคะ ห้าขวบนี่อายุกำลังแบบ
เอาจริงๆหนูว่า
กำลังซุกซนเลยนะ
มันก็มันก็โตขึ้นไปในตามลำดับของมันค่ะแบบว่าเราอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็เหมือนทำเป้าหมายให้สำเร็จไปทีละเป้าหมายหนึ่ง อย่างตอนนี้ก็เติบโตไปมากกว่าที่เราคิดไว้ตอนแรกเยอะมากๆแล้วค่ะ
เห็นเพื่อนแต่ละคนก็มีแบบความเป็นตัวเองสูงมากแล้วตอนนี้แต่ละคนคือเฉิดฉายในแต่ละเวอะไรเงี้ยเออ
ก็มีทางเลือกเป็นของตัวเองค่ะ
เออเออใครตอนนี้ในวงแบบแพรวๆสุดสำหรับการแบบว่า ไม่จ่อนี่ไม่ไม่ตายไม่อะไรเงี้ย
<laughs> หนูว่าพี่พันธุ์คนที่ไม่ตายไหมที่สุดคือพี่พันธุ์พันชี่สไปซี่ขยี้ใจ
เออ เออ อะไรไปโดนเส้นเขาเขาถึงได้แบบโอ้โหฉะฉานอะไรขนาดนี้
หนูรู้สึกว่าพี่พันธุ์เป็นตัวของตัวเองขึ้นเยอะมากๆดูแบบเปิด ตอนแรกเขาจะมีความแบบเฮ้ย
เงียบ
ยังไม่รู้ว่าจะยังไงดียังมีความเงียบๆด้วยความที่เขายังเป็นเด็กด้วยแหละอืมเขาก็อายุต่างจากหนูแค่หนึ่งปีเองแต่เขาดูโตมากเฉยๆค่ะ
อ่า
แล้วตัวเองล่ะคะรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
หนูเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง หนู หนูสูงขึ้น
อ๋อ
หนู <laughs> เออหนูดูแลตัวเองมากขึ้นอ่าแต่ก็ยังไม่กินผักอยู่ดี
อ่า อ๋อ
อ่า
มีเก่งขึ้นด้านไหนไหม อายแบบอย่างพี่พันธุ์เขาแบบไม่ตายไม่แต่ Aheye4EVE นี่แบบไปทาง
ร้องเต้นที่เรารู้สึกว่าแบบเออ การแสดง
เอาเรื่องเต้นละกันค่ะ
อ่าอ่าใช่เขาแข็งแรง
เอาจริงๆหนูรู้สึกว่าจริงๆตอนเนี้ยตัวเองก็ยังไม่ได้เต้นดีไม่ได้เต้นเก่งนะแต่ว่าถ้าให้มองย้อนกลับไปสมัยแบบ
อืม
อยู่แข่งในรายการแล้วก็สมัยเพลงเดบิวต์เพลงอุลาล่าอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกนะว่าเฮ้ยตัวเองเคยหน้าตาอย่างนี้ด้วยเหรอ ตัวเองเคยคิดว่านี่คือ fierce ด้วยเหรอ
อ่า
แบบเมื่อก่อนไม่เข้าใจเวลาที่เราทำหน้า fierce แล้วพี่ๆทุกคนแบบบอกว่าเราน่ารักเราจะรู้สึกแบบก็ fierce แล้วป่ะ
อ่า
เออ
นี่เราก็เป็นสาว fierce ได้นะมั่นใจแล้วทำไมถึงน่ารักอยู่
ตอนนั้นเป็นไงอะตอนนั้น
ตอนนั้นตอนนั้นน่าจะสิบห้าขวบ
เวอร์ชันนั้นอะเวอร์ชันนั้นเออ
เป็นยังไง energy ตอนนั้นเป็นไง
เหมือนหนูทำหน้าโกรธตลอดเวลา ค่ะหนูพยายามเก๊กขรึมแล้วหนูเหมือนทำหน้าโกรธตลอดเวลาค่ะ
อ่า
อ่า อาไอขายขำไหมคะ
ขายขำไหม อืมไม่นะหนูว่าหนูจริงจัง
เออ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงเป็นเวอร์ชันตอนเนี้ยเวอร์ชันเราตอนเนี้ย
เวอร์ชันหนูตอนนี้อะค่ะ
อืม
ตอนนี้หนูดูเป็นผู้เป็นคนหนูจริงจังมากๆกับชีวิตนะตอนนี้นะคะ
เนาะ
วันมาเหรอ
อ่า
หนูแบบว่าสวดมนต์
ฮะ
เข้าวัดทำบุญ
เออ
อืม
ออกกำลังกาย
อันนี้คือยังไงคะเราแบบมีใครแนะนำหรือว่าเรารู้สึกแบบเออเราอยากจะสวดมนต์เราอยากจะ
อันนี้อันนี้คือพูดไปเรื่อยอยู่
เออพูดไปเรื่อยเมื่อกี้พูดไปเรื่อยอยู่
<laughs> อันนี้คือพูดไปเรื่อยค่ะ อ้าวพี่ขำเลย
พูดไปเลยของจริง เออ อ่ะแต่ทีนี้ก็ก็รู้สึกว่าแบบเออตอนนี้
ก็
โฟร์อีฟ ก็คือเหมือนเติบโตไปในระดับอินเตอร์แล้วอะไรเงี้ยเออ
ค่ะก็ดีใจค่ะ <laughs> ดีใจดีใจมากแบบไม่ได้คิดเลยว่ามันจะถึงมันจะถึงจุดที่เราได้สามารถไปทัวร์ต่างประเทศหลายๆประเทศ
อืม
เราได้ไปประเทศที่แบบไม่คิดว่าจะได้ไปอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจมาก
มีเป้าหมาย
มีเป้าหมายเออ
อีกไหมที่แบบว่ามันมีตรงไหนที่เราอยากจะทำอีกอยากไปอีกอะไรเงี้ยค่ะ
มีค่ะ เอา เฮ้ยไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมแต่ขอพูดไปก่อนละกัน
อ่า
แบบอยากมี จัดคอนเสิร์ตที่โตเกียวโดมอะไรอย่างงี้จะรู้สึกว่าถ้าเทียบกันแบบเอาในเอเชียก่อนละกัน เราเรารู้สึกว่าโตเกียวโดมน่าจะแบบดูเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้วสำหรับเราค่ะ
อันนี้เป้าหมายในวงเหมือนกันเลยไหมคะเป้าหมายเดียวกันเลยไหม
คิดว่าเดียวกันค่ะเพราะว่าแบบเคยพูดกันอยู่ในวงว่าแบบเฮ้ยปีหน้าเราจะยังไงดีเราแบบเราจะอยู่ตรงไหนหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุยกันตลอด
อืม เรามองเรามองว่าแบบมันเกิดขึ้นได้เปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่ดีตอนเนี้ย
โอ้ย
ความเป็นไปได้
ไม่รู้เลยอ่ะ ให้คนดูเป็นคนตอบค่ะ
เออ
อืมไม่รู้เลย
แต่ถ้า ถ้าเกิดกล้าที่จะฝันขนาดนี้แสดงว่ามันพอมีโอกาสใช่ไหมคะ
หนูกล้าไว้ก่อนเฉยๆค่ะ
หรือมันมีสัญญาณอะไรที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราฝันได้นะเรื่องเนี้ยเราทำได้
ตอนที่ไปโชว์ต่างประเทศ
อ่า มันต้องมี feedback อะไรบ้างแหละ
ไม่รู้เลยอ่ะเอาจริงๆหนูรู้สึกว่าแบบ
เออ
ผลงานเรามันก็เราก็พยายามทำให้มัน ตรงใจหรือว่า น่าภูมิใจสำหรับเราแล้วก็ภูมิใจสำหรับแฟนคลับแล้วก็หวังว่าแบบสิ่งที่เราตั้งใจทำมันจะแบบไปเตะตาคนสักคนหนึ่งที่ประเทศที่แบบไกลเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำได้แค่หวังอย่างนั้นแล้วก็แบบจะพยายามต่อไปถามว่าสัญญาณมีไหมมันก็แบบไม่รู้เลยมันแบบไม่แน่ไม่นอนเลยค่ะแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะก็อยากจะรับไว้
มัน มันมีมาแล้วแต่เรายังพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
แล้ว
อุ๊บไว้ก่อนอย่างเงี้ยเหรอ
หรือว่าจริงๆรู้ว่าไปได้แหละไปแล้วจะไปแล้ว
คือเมื่อกี้ในหัวในหัวหนูกำลังคิดอยู่ว่า
แต่ยังบอกไม่ได้
พูดอะไรไป
หรือหรือเราหรือเราต้องตอบว่าแบบมีไว้ก่อนเผื่อมันจะมีจริงๆ
เป็น manifest เป็น manifest ตัวเอง
<laughs> แบบเป็นการ manifest อ่ะ
อืม แล้วคิดว่าอะไรจะนำพาเราถึงจุดนั้นได้
อืม ความสม่ำเสมอของวงแล้วก็ของหลายๆคนทีมงานทุกคนแฟนคลับทุกคนค่ะ หนูคิดว่าถ้าสมมุติว่าเราแบบยังจับมือไปอยู่ด้วยกันมันน่าจะมีโอกาสไปได้
อืม
ตอนนี้คือทุกคนเจ็ดคนนี้สมาชิกยังเป้าหมายเดียวกันโฟกัสเดียวกันอยู่
เดียวกันมากๆค่ะ ไม่มีเป้าหมายอื่นเลยตอนนี้เราแบบว่าอยู่ด้วยกันทุกวันเจอหน้ากันทุกวันเห็นกันแค่นี้เลยค่ะ
อืมโอเคไหม
โอเคไหม
โอเคขอบคุณนะลูกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มองตรงหน่อยนะคะอินเสิร์ต